เคืองตาและขนตาร่วงบ่อยๆ เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างคะ เกิดจากการใช้สายตามากเกินไปหรือเปล่า โอเค ก็คือ อ่าไม่มั่นใจอายุนะคะ ว่ามีอายุหรือว่ามีโรคประจำตัว เช่นโรคผิวหนังหรืออะไรอย่างนี้อยู่เดิมไหมนะคะ สำหรับท่านที่ถามนะคะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่เป็นคนปกติเลยนะคะ ไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีโรคผิวหนังเนี่ย แล้วก็มีขนตาอยู่ๆขนตาร่วงเยอะเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยก็จะสงสัยภาวะที่เรียกว่าไรขนตานะคะ หรือว่าเชื้อเดอร์โมเด็กซ์นั่นเองนะคะ เชื้อนี้คืออะไรก็คือมันจะเป็นเชื้อพาราไซต์ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งตามธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะอยู่ตามผิวหนังนิดๆหน่อยๆก็คือมีไม่กี่ตัวนะคะ แต่ว่าเมื่อเปลือกตาของเราเนี่ยมีภาวะต่อมไขมันเปลือกตาที่อุดตันนะคะ เจ้าตัวเดอร์โมเด็กซ์หรือว่าไรขนตาตัวเนี้ยเขากินพวกไขมันเป็นอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเรามีต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันเยอะๆ ก็คือเราก็จะมีไขมันคั่งที่ในเปลือกตาเยอะมากๆนะคะ เจ้าตัวไรขนตาเดอร์โมเด็กซ์ตัวนี้เนี่ยก็จะเข้าไปอาศัยอยู่ แล้วก็แบ่งตัวเนี่ยเยอะเลยนะคะ ซึ่งตัวต่อมไขมันเนี่ยก็จะอยู่บริเวณโคนขนตานะคะ เมื่อเชื้อเดอร์โมเด็กซ์เข้าไปเยอะมากๆ แล้วไปอาศัยอยู่เนี่ย มันก็อยู่ที่โคนขนตา ก็เลยทำให้ขนตาเราเนี่ยแรกๆอาจจะเปลี่ยนเป็นสีขาวก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มหลุดแล้วก็ร่วงนะคะ ก็แล้วก็จะมีอาการคันที่ขอบตาได้ด้วย คันที่โคนขนตาได้เยอะด้วย เป็นตอนกลางคืนอะไรเงี้ยด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นจากเชื้อไรขนตาเนี่ยก็จะมีการรักษาหลายขั้นตอนเลย แต่ว่าเริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องจัดการตัวที่เป็นสาเหตุก่อนนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวไรขนตาเนี่ยมันอาศัยอยู่ในต่อมไขมันชอบกินไขมันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจัดการให้ต่อมไขมันที่อุดตันเนี่ยหายนะคะ ก็คือการรักษาก็คือสามขั้นตอนในการดูแลต่อมไขมันเปลือกตานะคะ ก็คือหนึ่งประคบอุ่น สอง รีดต่อมไขมันนะคะ แล้วก็สาม สครับบริเวณขอบตาหลังจากรีดนะคะ ทำเช้าเย็นต่อเนื่องทุกวันอย่างน้อยสามสัปดาห์ถึงสามเดือนนะคะ จะเริ่มดีขึ้นนะคะ รวมถึงอาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์บางอย่างที่พบว่าจัดการเจ้าตัวเชื้อไรขนตาได้ โดยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของ ทรี ที Oil นะคะ หรือว่าเป็นสารประกอบ เทอร์พินอนโฟออล นะคะ นี่ก็คือจะช่วยจัดการในเรื่องของต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันที่มีตัวไรขนตาร่วมด้วยได้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นสาเหตุของภาวะคันขนตาเยอะ ขนตาเป็นสีขาว ขนตาร่วงบ่อยแบบนี้นะคะ